ค่ะ MOR KOOK ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยมีความตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็มีความเครียดวิตกกังวลหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ วันนี้ MOR KOOK ก็มาแบ่งปันนะคะว่ายาตัวไหนนะคะที่สามารถที่จะช่วยบรรเทาจิตใจ แล้วก็ช่วยลดคลายความวิตกกังวลไปได้นะคะ ซึ่งในแผนไทยนะคะก็จะมีอยู่ 2 ยาด้วยกันนะคะ ก็จะมาแบ่งกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งหนึ่งนะคะ ยาลมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของในช่องท้องนะคะ หรือเรียกว่าลมในไส้หรือว่าลมนอกลำไส้นะคะ ส่วนยาหอมก็จะมีรสหอมสุขุมนะคะ ก็จะช่วยเรื่องอาการมึนหัวใจสั่น แล้วก็ใจหวิวนะคะ ใจวิงเวียนทำให้ปวดศีรษะได้นะคะ ซึ่งหมอไทยก็จะเรียกว่าลมตีขึ้นบนนะคะ หากเราใช้ยาผิดนะคะ ก็จะไม่ได้เกิดโทษอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวเนี่ย MOR KOOK ก็แนะนำให้ใช้ยาหอมนะคะ ดีที่สุดนะคะค่ะ ซึ่งหมอไทยนะคะจะถือว่าอาการที่เกิดจากทางใจนะคะ มากระทบรูปนะคะทำให้เกิดความร้อนระส่ำระสายภายในร่างกายของเรานะคะ เราก็จะทำให้เกิดลมขึ้นนะคะ ลมตีขึ้นบนนะคะทำให้ปวดหัวเวียนหัว แล้วก็ทำให้รู้สึกวิงเวียนนะคะ หน้ามืดได้นะคะ ดังนั้นอาการปวดหัวมึนหัว เวียนหัว หัวอื้อ แล้วก็โคลงเคลงนะคะ เราก็จะใช้ยาหอมเทพจิตหรือว่ายาหอมจิตตารมณ์นะคะ อาการใจหวิวใจสั่นชีพจรเต้นแรงนะคะ เราก็จะใช้ยาหอมคูณประสิทธิ์ค่ะ ส่วนอาการแน่นหน้าอกนะคะ หายใจไม่ออก เสียดใต้ชายโครงนะคะ เราจะใช้ยาหอมคูณประสิทธิ์แล้วก็ยาหอมมหาศรีสว่างนะคะ ส่วนใครที่แน่นท้องนะคะ จุกเสียด มวนในท้อง เสียดท้อง ท้องอืดนะคะ เราจะใช้ยาลมวายโยแล้วก็ยาหอมคูณประสิทธิ์นะคะ หากเรามีปัญหาในเรื่องของอาการต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถที่จะมาให้หมอไทยนะคะ วินิจฉัยก่อนได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยาไทย แต่เราก็ต้องมีการวินิจฉัยแล้วก็สมมติฐานโรคก่อนนะคะ ถ้าใครมีอาการดังที่ MOR KOOK กล่าวมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมหาหมอไทยใกล้บ้านนะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่โปรไฟล์ของ MOR KOOK ได้นะคะ ค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจ MOR KOOK ค่ะ